สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ คนโสดไม่โสดสังเกตได้จากอะไรบ้าง คุณสาวๆเคยสงสัยกันบ้างหรือเปล่าครับ ว่าผู้ชายที่เข้ามาจีบคุณโสดจริงหรือเปล่า หรือคุณผู้ชายที่ได้ชื่อว่าเป็นแฟนคุณไปแอ๊บโสด จีบสาวอื่นหรือเปล่า เรื่องแบบนี้ค่อนข้างละเอียดอ่อน และปล่อยผ่านไม่ได้เลยล่ะครับ อย่าปล่อยให้ตัวเองมีเขางอกบนหัวอย่างเด็ดขาด ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู สี่ ข้อเน้นๆของผู้ชายแอ๊บโสดนำมามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน พฤติกรรมของผู้ชายที่แสดงออกมาว่าเป็นพวกแอ๊บจะเป็นอย่างไรนั้น ตามไปดูกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง นัดเจอกันแต่ละที ลับตาคนทั้งนั้น ก็แบบว่าจะเจอกันสักทีก็นานนานล่ะครับ แต่เขาก็กลับเลือกนัดคุณในสถานที่ที่ค่อนข้างลับตาคน กินข้าวก็เป็นร้านแบบส่วนตัว ดูหนังก็ดูรอบดึก เหมือนไม่อยากให้ใครเจอ ไม่อยากให้ใครเห็นว่าคุณอยู่กับเขา แบบนี้มันน่าสงสัยจริงๆนะครับ ข้อที่สอง วันหยุดเมื่อไหร่หายเงียบทุกที ประเภทที่ไม่ว่างช่วงวันหยุดติดธุระตลอด ทั้งๆที่เป็นวันหยุดไม่ว่าจะหยุดสั้นหยุดยาว ไม่ว่างทั้งหมด อ้างเรื่องที่บ้าน ต้องทำงานนั้นงานนี้ สรุปอยู่กับที่บ้าน หรืออยู่กับแฟนตัวจริงกันแน่ครับ ข้อที่สาม ไม่พาไปแนะนำกับเพื่อน เหมือนคุณเป็นคนลับๆของเขา เพราะเขาไม่ยอมพาคุณไปเจอกับกลุ่มเพื่อนของเขาเลย แทบไม่เคยพูดถึงเลยด้วยซ้ำ แบบนี้เพราะเขาไม่อยากให้เพื่อนรู้จักคุณหรือเปล่าครับ ข้อที่สี่ ไม่ถ่ายรูปคู่ ไม่ลงโซเชียล ถ้าหากคบกันแล้วมีข้อห้ามแบบนี้อีกหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างบอกได้เลยว่าเขาโสดไม่จริงก็คือการที่เขาไม่ถ่ายรูปคู่กับคุณ แถมเรื่องระหว่างเขากับคุณก็ห้ามอัพลงโซเชียล มันก็จริงอยู่ที่คนจะคบกันไม่ต้องประกาศให้โลกรู้ก็ได้ แต่ในสมัยนี้มันต้องไม่ถือเป็นข้อห้ามหรือเปล่าครับ เกินไปจริงๆเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ สี่ ข้อเน้นๆ ของผู้ชายแอ๊บโสดจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา คุณสาวๆ เมื่อเจอแบบนี้แล้วก็บอกไปเลยครับว่า เซกู๊ดบายไปก่อนแล้วนะ โชคดีจ้ะ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป และพบกันใหม่ สวัสดีครับ